ส่อง สิบ นักเตะสุดหล่อ ขวัญใจสาวๆในฟุตบอลโลกปีนี้ โชคยูซอง ดาวรุ่งม้ามืดของทีมชาติเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสี่ ปี ที่ก่อนจะเริ่มแข่งขันฟุตบอลโลกแทบไม่มีใครรู้จักเขา แต่เพียงนัดแรกที่เกาหลีใต้ลงแข่งกับทีมชาติอุรุกวัย แค่คลิปนั่งชมเพื่อนแข่งริมสนามก็มียอดคนดูไปแล้วกว่า เก้า ล้านครั้ง ปัจจุบันเขามียอดผู้ติดตามใน ไอ จี สูงถึง สองจุดหก ล้านคนเลยทีเดียว ปาโบ มาติน ปาเอส กาบิรา หรือที่เรียกสั้นๆว่ากาบิ ดาวดวงใหม่ของทีมชาติสเปน ความฮอตของกาบี้เป็นที่เลื่องลือมาพักใหญ่แล้ว เขามีผู้ติดตามใน ไอ จี สูงถึง สิบ ล้านคน แถมในฟุตบอลโลกคราวนี้ เขายังโด่งดังจนถึงขนาดมีข่าวว่าเจ้าหญิงเลโอนอร์แห่งสเปนวัย สิบเจ็ด ปี กำลังหลงไหลคลั่งไคล้กาบี้ไม่ต่างจากสาวๆทั่วโลก ชาลเฟลิก ตัวแทนนักเตะแข้งทองคนใหม่ของทีมชาติโปรตุเกส ที่ทั้งความเก่งและความหล่อเจิดจรัสแซงหน้าคริสเตียโนโรนัลโดซุปตารุ่นพี่ไปแล้ว อองตวน กริสมัน นักเตะเจ้าเสน่ห์จากทีมชาติฝรั่งเศส ที่รู้วิธีพิชิตใจแฟนๆ และมักเผยด้านเด่นบน ไอ จี อยู่เสมอ โอลิเวีย ชิรู นักเตะกองหน้าวัย สามสิบหก สังกัดทีมชาติฝรั่งเศส รูปงามมีเสน่ห์ โดยเฉพาะเคราที่โดดเด่นไม่แพ้อองตวนกริสมันเพื่อนร่วมทีม มานูเอล นอยเออร์ นายประตูทีมชาติเยอรมนี เมื่อฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมา เขาได้รับเลือกเป็นนักฟุตบอลเยอรมนีที่น่าดึงดูดใจที่สุด เควิน เดอบรอยน์ กองกลางทีมชาติเบลเยียม ทุกวันนี้เขาเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ แคสเปอร์ ชไมเคิล ดาวเด่นจากทีมชาติเดนมาร์ก ซึ่งมีพื้นเพมาจากโคเปนเฮเกน ปัจจุบัน ชไมเคิลยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่กับทีมสโมสรนิสในลีกเอิง ยานิก การาโซ เคยเป็นที่สะดุดตาเมื่อครั้งลงสนามฟุตบอลยูโรเมื่อ ห้า ปีก่อน สังกัดทีมชาติเบลเยียม ทุกวันนี้การาสโกเป็นนักเตะในสังกัดของสโมสรแอตเลติโกมาดริด โจนาส โฮฟมัน นักเตะกองกลางทีมชาติเยอรมนี จากทีมโบรุสเซียมอนเชนกลัดบัค